เนี่ยให้มันเป็นวงกว้างขึ้น
สำหรับวันนี้อาจารย์เจริญจะพามาพบ
เนี่ยแหละ
อ๋อ
กับโรคกาบใบเน่าในนาข้าว
ไม่ใช่ว่าไรขาวทำให้อาจารย์ ไอเคยได้ยินเรื่องโรคกาบใบเน่าไหม
เคย
อ่ะมันมาจากเชื้ออะไรอ่ะ
เป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา
มันจะเป็นตอนที่ข้าวตั้งท้อง
อ๋อ
คือถ้าแปลงไหนเป็นนี่เขาบอกว่าแท้งเลยคืออาจจะไม่ได้ข้าวเลย
เขาเรียกว่าโรคแท้งข้าวอะไรเนี่ยเหรอ
โรคแท้งข้าวนั่นแหละที่มาก็คือลักษณะมันเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจุดสีน้ำตาล แล้ว
คล้ายๆกับใบแห้ง
คล้ายๆกันแต่อันเนี้ยระยะการมาของมันมันจะมาช่วงที่ข้าวตั้งท้องเริ่มออกรวงแล้วก็มันจะมี ตัวพาหะที่นำพาเนี่ยมันจะมีลายขาว ตัวลายขาวเนี่ยมันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณกาบใบเนี่ยแล้วมันก็จะแพร่เชื้อราเนี่ยให้มันเป็นวงกว้างขึ้นเนี่ยแหละ
เออ อ๋อ ไม่ใช่ว่าไรขาวทำให้เกิดโรค
ไม่ใช่
มันเกิดจากเชื้อราแต่ไร
เชื้อราเกิดก่อนเชื้อราเกิดก่อนแล้ว ตัวลายขาวเนี่ยมันมากินน้ำเลี้ยงบริเวณที่เป็นเชื้อราตรงนี้
แล้วมันก็ติดไป
มันก็ติดไป
แล้วมันก็ไปที่อื่น
ใช่ครับมันก็ลาม
โอ้โหน่ากลัวนะ
น่ากลัวดิ
ทำความเสียหายมากเลย
ก็ถึงบอกเขาถึงใช้คำว่าแท้งได้เลย
อืม
แท้งคือบางแปลงไม่ได้ข้าวเลยบางแปลงเขาตัดใจว่าไถกบเลยอย่างเงี้ยเขาไม่เอาเลยนะครับถ้าเป็นหนักๆ
เออ แล้ววิธีการป้องกันโรค กาบใบเน่าอ่ะโรคแท้งข้าวอย่างเงี้ยมันป้องกันไงอาจารย์
โอเคป้องกันไม่ให้แท้งใช่ไหม
เออ
ก็อันแรกเราก็ต้อง เลือกพันธุ์ข้าวที่มันมีความต้านทานโรคสูงนะครับถ้าเรารู้ว่าพื้นที่เราเนี่ยมันระบาดเนี่ยนะเราก็ต้อง ดูพันธุ์ข้าวที่มัน ต้านทานโรคได้เลยนะครับ พันธุ์ไหนที่มันเคยมีคดีแท้งข้าวเนี่ยเราต้องไม่ใช้เลย นะครับต้องตัดใจไม่ใช้เลยพันธุ์ที่เคยมี พันธุ์ที่ทนโรคไม่ได้เนี่ยพันธุ์ไหนทุกพันธุ์ไม่พูดชื่อพันธุ์แล้วกันเนาะ
อืม อ่า
เอาเป็นว่าพันธุ์ไหนที่เคยโดนเนี่ยเราต้องตัดใจไม่ใช้
เออ
ก็คือเลือกพันธุ์ที่มันสามารถทนโรคได้อันนี้ที่หนึ่ง
อ่า
อันที่สองก็คือ ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยอันเนี้ยต้องใช้ สารเคมีนะท่านเป็นแล้วนะแต่วันนี้อ.เจริญเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะให้ป้องกัน
เออ
โดยการใช้สารเสริมประสิทธิภาพของอ.เจริญเนี่ย ใส่ลงไปเพื่อให้มันแข็งแรงไปเลย
อ่า
สร้างภูมิต้านทานเนี่ยโรคอ่ะ ตั้งแต่ตอนที่เป็นเขาปลูกเลยก่อนปลูกเลย
อ๋อ
เนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งชีช้ำกระหล่ำดอกกันอีก
เออเพราะพอมันเป็นแล้วความเสียหายมันเยอะกว่าการค่าใช้จ่ายในการป้องกัน
โอ้โห อีตอนป้องกันเนี่ยใช้เงินหลักร้อยอีตอนแก้เนี่ยใช้เป็นหมื่นไม่รู้แก้ได้เปล่า
ไม่รู้แก้ได้เปล่าคือไหนจะเสียค่ายาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถ้าแก้ไม่ได้ก็ ผลผลิตก็ไม่ได้
ใช่ค่ายาค่าฉีด
สี่เดือนมาก็
โอ้โห
เหนื่อยฟรี
ความรู้สึกอีกพี่เอาคืนไม่ได้เลยพี่
อืม
ใจมันห่อเหี่ยวไม่มีกำลังใจทำอะไรแล้วพี่
เพราะฉะนั้นอาจารย์เจริญ คือทางออก
บอกให้แล้วนะ บอกให้แล้วนะ นี่ไม่รักไม่บอกนะ14 กุมภามาบอกรักให้เลยเนี่ยนะจ๊ะ อ.เจริญ